รู้ไหมว่าไซนัสอักเสบถ้าไม่รักษาอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงถึงขั้นตาบอดนอนติดเตียงได้เลยนะไซนัสอักเสบนะครับเกิดขึ้นได้จากไวรัสแบคทีเรียเชื้อรานะครับซึ่งอาการก็จะคล้ายๆเป็นหวัดนะครับอย่างเช่นมีการคัดจมูกน้ำมูกไหลมีไข้นะครับหรือก็จะมีอาการปวดหัวด้วยแต่ก็จะมีอาการที่รุนแรงกว่าหวัดทั่วๆไปนะครับหรืออาจจะมีริดสีดวงจมูกร่วมด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้คนที่เป็นไซนัสเนี่ยรู้สึกปวดหน่วงๆตื้อๆบริเวณส่วนต่างๆของใบหน้านะครับภาวะแทรกซ้อนนะครับมันก็จะเกิดขึ้นได้จากการที่เชื้อที่อยู่ในบริเวณโพรงจมูกหรือโพรงไซนัสของเราเนี่ยลุกลามไปบริเวณอื่นนะครับซึ่งมันจะเป็นได้น้อยนะครับแต่ก็เป็นแล้วจะเป็นรุนแรงมากนะครับอย่างเช่นลามไปที่สมองนะครับก็อาจจะเกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้นะครับหรือถ้าลามไปที่ดวงตานะครับก็เกิดอาการมองเห็นลดลงตาบอดได้เลยนะครับถ้าใครเป็นหวัดมีไข้นะครับมีอาการปวดแน่นบริเวณหน้านะครับเกินหนึ่งอาทิตย์แล้วนะก็ควรพบแพทย์นะครับทำการตรวจและรักษาอย่างถูกต้องนะครับอาหารเสริมที่เหมาะกับคนที่เป็นไซนัสอักเสบภูมิแพ้หอบหืดเป็นหวัดบ่อยป่วยบ่อยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับพี่หมีแนะนำอาหารเสริมกลุ่มที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับชิเซนจากดรยูนะครับในสูตรของชิเซนตัวนี้นะครับมีส่วนผสมสำคัญจากรากโสมนะครับที่มีสารสำคัญอย่างจินซีโนไซด์เพื่อส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันกระตุ้นการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับน้ำมันจมูกข้าวน้ำมันงาขี้ม่อนนะครับเห็ดชิตาเกะยามาบูชิตาเกะไมตาเกะถังเช่าเง่าขิงนะครับรวมถึงเบต้ากลูแคนด้วยนะครับที่มีผลวิจัยมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับเช่นงานวิจัยนี้นะครับที่ให้ทดลองทานเบต้ากลูแคน สิบห้า มิลลิกรัมต่อวันต่อเนื่องกัน แปด สัปดาห์นะครับเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นนะครับทานเพียงแค่วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดตอนเช้าและก่อนนอนนะครับก็สามารถบำรุงร่างกายเสริมภูมิต้านทานที่ดีได้แล้วครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ก้านสีส้มที่มุมล่างซ้ายของคลิปนี้ได้เลยครับ